ถ่ายจากบ้านนายสมเกียรติ เกียรติแซ่อึงหรือแซ่อึ้ง เจ้าของเลขบ้านเลขที่ 36 หมู่ 2 ตำบลหลักหก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ถนนเลียบคลองเปรมประชากรหลัก 6 เมืองเอก และเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายใช้ดอนเมืองที่ถูกโกงถูกปล้นขณะนี้ และไม่ทราบว่าเป็นโจรชุดเดียวกันหรือไม่ที่ทุกวันนี้มันส่งโจรขึ้นมาปีนหลังคา ทำลายหลักฐาน และอยากได้ทรัพย์สินของนายสมเกียรติ ทำให้หลังคาแตกทุกวัน จนทุกวันนี้เมื่อฝนตกฟ้ารั่ว ฝนรั่วมาหยดลงมา หลังคาบ้านกับผมแตก อยากให้ตำรวจกองปราบปรามช่วยมาตรวจสอบ ที่บ้านเลขที่ 36 หมู่ 2 ตำบลหลัก 6 ด้วยนะครับ เพราะทุกวันนี้โจรชุมมากครับ มันอยากได้ทรัพย์สินของผมที่เป็นสินทรัพย์ของเคอรี่ ที่เล่นจาก Facebook มันคงรู้ว่าในกล่องมีอะไรครับกล่อง Facebook อ่ะ มันคงอยากได้มากจนตัวสั่น จนเสียสติ จนปีนหลังคาขึ้นมางัดแงะ ทำให้บ้านผมเกิดความเสียหาย หลังคาจะแตกจะพังไม่รู้กี่วันไหน ดึกดื่นที่ผมหลับนอน มันรู้เวลาหลับผมหลับ มันขโมยทรัพย์สินของผมส่วนของผม ที่ได้จากรางวัล Facebook ที่มันอยากได้มากกว่า หลายอย่างที่มันเอาไปแล้วเปลี่ยนมาเอาของเสียเอาของ ที่ไม่ดีมาและพวกมันก็เอาของดีไป ผมว่ากองปราบปรามช่วยส่งคนมาตรวจสอบบ้านเลขที่ 36 หมู่ 2 ด้วยนะครับ พอแจ้งที่ไหนเขาหาผมไม่มีหลักฐานไปยืนยันจับโจรผู้ร้าย คณะนี้แก๊งนี้ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวครับ ไอ้โจรแก๊งนี้ ว่างๆช่วยมาตรวจสอบด้วยครับกองปราบปรามหรือส่งนักข่าวมาดูแล เสนอข่าวด้วยก็ได้ครับบ้านผมเน่าๆนะ ทางร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ถูกโกงถูกปล้นและทุกวันนี้ถูกโจรโจรกรรม ขึ้นมาทำลายทรัพย์สิน ในบ้านทั้งทีวีตู้เย็นหลายๆอย่างบ้านผมโดนมันทำลายหมด แก๊งก่อกวน หรือขบวนการเดียวกันการโกงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในใช้ดอนเมืองที่เป็นสิทธิ์ของผม แล้วมันเอาผมมาอยู่บ้านริมคลองทุกวันนี้ผมแจ้งกฎหมายกฎหมายก็ไม่อยากรับรู้อะไรนะผม กล่าวหาผมเป็นหลักฐาน แม้ทะเบียนบ้านผมมันก็เอาไป มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟผมมันก็เอาไปแล้วทำเป็นของมัน ผมว่าช่วยมาตรวจสอบด้วยนะครับ ความไม่ชอบมาพากลแถวนี้ และคนที่โกงร้านก๋วยเตี๋ยวผม อาจจะเป็นกระบวนการเดียวกันครับ ที่มันอยากได้ทรัพย์สินของผมแล้วทำลายผมยัดเยียดข้อกล่าวหาผมอะไรต่างๆนานา ผมคิดว่ามันเข้าบ้านผมทุกวันนะบางวันมันเปิดประตูไว้ทิ้งไว้ แต่มันคงเอาไปหลายอย่างนะครับ ของเคอรี่ที่ผมเล่นมา Facebook อะไรเนี่ยมันคงรู้บางค่าบางชิ้นมันมีค่ามันคงอยากได้ อาจจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง เงินเล็กๆน้อยๆชิ้นเล็กๆน้อยๆแต่บริค่าสำหรับพวกมันออกไปแดกเหล้ากันนะสงสัยนะ สิ่งของที่ผมได้มากี่ชิ้นเนี่ยมันเอาของเสียมาให้ผมเอาของดีไป ถ้าผมมาแจ้งเนี่ยเมื่อว่างๆมาตรวจสอบได้ไหมครับเดี๋ยวหาผมเรียกร้องกันไปนะ รู้สึกโจรมันจะชุมมาหลักหกครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็โดนโกงโดนปล้นนะเมื่อไหร่ตรวจสอบเสร็จแล้วศาลอาญารัชดา ทุกวันนี้ผมโดนโจรปล้น ทั้งข้างนอกข้างในฮะทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวทั้งบ้านที่พักริมคลอง ที่ศาลอาญารัชดาส่งให้ผมมานอนพักนอนรอคำพิพากษาอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย ที่ครอบครัวได้ใช้และพวกพ้องตำรวจสน.ร่วมมือกันโกงร่วมมือกันปล้นเมื่อไรจะจับฮะ จับผู้ร้ายทั้งสน.ตำรวจสน.ดอนเมืองที่บอกว่าเอาปืนจ่อหัวครอบครัวได้ใช้และพยานร่วมกันโกงร่วมกันปล้น เอาส่วนของผมไปจนทุกวันนี้ยังไม่ยอมคืนแถมยัดเยียดข้อกล่าวหาผมโยนเศษเงินให้ผมบังคับให้ผมเดินกลับทุกวันเนี่ย นะ แม้แต่ค่ารถมันยังไม่ให้ผมเลยมันยังบังคับผมเดินกลับมันยังเสียดายเลยครับ ให้ต่ำสุดวันหนึ่งเหลือไม่กี่สิบบาทกลัวผมมีเงินไปติดตามคดีมันมั้งฮะทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าผมระวังตัวไม่รู้ว่าต้องถ่าย มีมือถือเน่าๆอยู่เครื่องนึงก็ต้องถ่ายเก็บหลักฐานไว้ เผื่อเดี๋ยวโจรมันจะใส่ร้ายกล่าวหาว่าผมไปปล้นไปจี้ไปทำ อะไรไม่ดีไม่ร้ายพวกพ้องมันนะ เพราะผมมั่นใจมันต้องใส่ร้ายผมอยู่แล้วครับ ทุกวันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวผมก็ยังไม่ได้คืนเงินส่วนของผมก็ยังไม่ได้คืนที่ชี้แจงกับศาลอาญารัชดาไป ทุกวันนี้ผมถูกโกงเมื่อไหร่ผมได้คืนครับ ทรัพย์สินของผมศาลอาญารัชดาหรือจะยัดเยียดเข้ากล่าวหาอะไรผมอีกไม่ทราบ ทุกวันนี้จะให้โจรมา หาเรื่องผมถึงบ้านทุกวัน เปลี่ยนแปลงข้อมูล อยากทราบว่าร้านก๋วยเตี๋ยวในใช้ทุกวันนี้โจรแก๊งไหนครองอยู่ครับ เอาแม่ผมมาตัวประกันครอบครัวในใช้ไม่ทราบว่ายังเป็นตัวจริงอยู่หรือไม่ ตำรวจสน.ดอนเมืองเมื่อไร จะไป สอบสวนในเรือนจำให้หมดครับ หรือเอามาข่มขู่ผมไม่ทราบครับ เงินทองร้อยล้าน เอาไปลงทุนลงแรงเอาไปลงทุนอะไรธุรกิจหลายๆอย่างนะวันนี้สูญไปหมดยังครับ ครอบครัวได้ใช้บอกไม่มีอย่างเดียวตอแหลเก่งอย่างเดียวครับ เงินทรงเงินสวนทรัพย์สินเสี่ยของผมที่เตี่ยผมฝากไว้ในอ่อนผู้ลงทุนเตี่ยผมผู้ลงทุนแต่ครอบครัวได้ใช้เอาไปถือครองแต่เพียงผู้เดียว เป็นผู้จัดการหุ้นส่วน 50% ไม่พอแต่ทุกวันนี้ไปร่วมมือกฎหมายดอนเมืองและพยานโจรที่ร่วมกันโกงทำลายหลักฐาน เอาทรัพย์สินของผมไปครองอย่างน่าด้านน่าทนและส่งผมมาอยู่ บ้านริมคลองบ้านของกรมชลที่กรมชลน่ะที่กรมชล อาศัยที่เขาอยู่ครับไม่ใช่บ้านกรมชลนะที่กรมชล ที่เลิกจากสวนออกมาก็ย้ายออกมาอยู่ตรงนี้ ที่กรมชลเขาอนุญาตให้อยู่ ไม่ได้บุกรุกไม่ได้อะไรทั้งสิ้นแต่ทุกวันนี้เขาจะเอาคืน แต่ทรัพย์สินผมยังไม่ได้คืนครับ ไม่ว่าบ้าน12หลัง1ใน12หลังเป็นของผมแต่ครอบครัวในใช้ยังไม่ยอมคืนทรัพย์สินส่วนอื่นที่ดิน100 กว่าไร่คนของผม10 กว่าไร่ก็ยังไม่ได้คืน ไม่ยอมคืนสักอย่างกล่าวหาว่าผม พูดไม่รู้เรื่องทั้งที่พวกเขาแหละร่วมกันโกง อยากทราบว่าทุกวันนี้ใครไปถือครองครับ ที่ลงบันทึกวันไว้ที่สน.ดอนเมืองหลายครั้งต่อหลายคาครับ พยานโจรเอาไปกินหมดแล้วครับทุกวันนี้ปล้นสิทธิ์ของผม ทั้งที่เป็นร้านเตรียมเลยใช้เป็นสิทธิ์ของผมนานแล้ว แต่กลับหาว่าผมพอผมทวงก็หาว่าผมอยากรวยจนตัวสั่น ทั้งที่มันเป็นสิทธิ์ของผมพยานทุกคน พยานที่ดีทุกวันนี้ตายหาหมดแล้วครับเหลือพยานที่แบบไงฮะไม่ค่อยดีหรือไง อยากได้ส่วนแบ่งจากครอบครัวในใช้เยอะๆที่โยนสินทรัพย์บางส่วนให้ ก็เปลี่ยนแปลงข้อมูล แม้ตำรวจ ยังเสียคนเลยครับ ผม เอ่ยชื่อไปเยอะแล้วไม่อยากเอ่ยแล้วครับมีใครมั่ง นะพยานปากเอกที่ค้ำประกันครอบครัวได้ใช้ว่าจะไม่โกงผมจะคืนให้วันนั้นวันนี้เมื่อลูกชายลูกสาวในใช้เล่นจบ แต่ทุกวันนี้บังคับให้ผม รับเซ็นเงินรายวันทั้งที่เป็นเงินของผมบัญชีของผมมันไม่ยอมคืน เขาเป็นผู้ดูแล เมื่อเตี่ยผมตายเขาบอกจะคืนครั้งหนึ่งแล้วแต่เขาก็ไม่คืนเขาบอกแม่ยังอยู่ แต่นายใช้ตายเขาก็ไม่คืน จะเอาแม่ผมให้ตายแต่ทุกวันนี้ผมไม่ทราบว่า อย่าหาผมบาปหาเวรเลวเลยครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทุกวันนี้ยังเป็นแม่ผมตัวจริงหรือไม่บางผมก็ไม่แน่ครับ เขาเอาสับเปลี่ยนมาเนี่ย แม่ผมมีอะไร หลายๆอย่างผมรู้ครับ แต่ทุกวันนี้แม่ผมเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ อย่าผมนั่นนี่เลยนะ หาผมหาเรื่องผมไม่ได้หาเรื่องอะไรทั้งสิ้น เขามีสิทธิ์ครับที่เอาแม่ผมไปโรงพยาบาลตัดฟงตัดไฟตัดฝ้าทุกอย่าง บางทีไฟฟ้าบางจุดมันอยู่ไม่ถึงที่เหมือนเดิมอะ เขาจะเอาไงคัดคนให้เหมือนหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับศาลายารัชดาว่างๆตามจับโจรให้ไวด้วยครับขอบคุณมากนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่